เส้น S-Curve สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราลองมาดูนะครับ ตามภาพจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการประเมินโครงการเปอร์เซ็นต์งานทำได้จริง ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์งานตามแผนตามภาพนี้นะครับ โดยปกติแล้วเจ้าของโครงการหรือผู้รับเหมาก็จะทำการปรับแผนงานเพื่อให้กลับไปสู่นะครับกำหนดการแล้วเสร็จเดิม นะครับกำหนดการแล้วเสร็จเดิม เมื่อทำการปรับแผนนะครับ เราจะได้ เส้น S curve ใหม่ จากภาพนี้นะครับ เส้นเดิมคือเส้นนี้ นะครับ เมื่อทำการปรับแผนงานนะครับ โดยการปรับกิจกรรม และทำการคำนวณเส้น S curve ใหม่ จะเป็นการคำนวณเส้นนะครับต่อเนื่องจากจุดวัดประเมินเดิมนะครับ แล้วก็ ไปสู่นะครับกำหนดการเดิม ที่วางแผนเอาไว้ แต่เส้นโค้งนะครับหรือความชันของ S curve เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้น S curve นะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงตาม แผนงานที่ทำการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะครับ ทีนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างการแสดงเปอร์เซ็นต์งาน นะครับ ตามภาพเนี่ยครับตอนนี้เราทำเปอร์เซ็นต์งานที่ทำได้ต่ำกว่า เปอร์เซ็นต์แผนงานนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เยอะมาก แต่สมมุติว่าต้องการทำการปรับแผน นะครับคราวนี้ผมจะแสดงเปอร์เซ็นต์งานในเดือนถัดไปตามเส้น baseline เดิมนะครับ วิธีการก็คือเราไปทำการเปลี่ยน status date นะครับ เพื่อให้คำนวณเปอร์เซ็นต์งานตามเส้น baseline เดิมก็คือ 24.59 นะครับ ทีนี้นะฮะ ถ้าหากเราทำการปรับแผนงาน โดยสมมุติว่าผมจะทำการปรับแผนงานในงวดที่ 2 ให้ไวขึ้น สมมุติว่าผมทำการปรับแผนงานในงวดที่ 2 นะครับ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมนะครับจะเร็วกว่า baseline คือแท่งสีเทา ถ้าหากผมต้องการ set baseline ใหม่นะครับทับอันเดิม หรือว่า baseline ที่เป็นคู่สัญญา นะครับ จะเห็นได้ว่า baseline จะเป็นการสร้างขึ้นใหม่ นะครับทำการสร้างขึ้นใหม่ และถ้าหากเราทำการคำนวณนะครับ ตัวของเปอร์เซ็นต์งานใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวของเปอร์เซ็นต์งานที่ แสดงตามภาพที่เห็นนะครับ แตกต่างจากเส้น S curve ของ baseline เดิมนั่นเอง